ได้ได้ไหม ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่บ่เอาบ่น่ะ
ได้หยังสี
ได้กระปู
ได้กระปูบ้าได้ว่ากอกใส่กระตาแล้วเขาอีก
กระปู บักกอก
เออเห็นไหม ทาแล้วแต่งโตคือสาวฮ่องกง เอาบักกอกไปกิน
นี่นะครับเด้อ
สวยเด้อ
กับบักกอกสุกแล้วบ่
เขากับสุด
เรา
มันสุก ตัวไหนนี่แม่
เอา
เอา
สามพัน
คนละสิบพัน
ตัวนี้สามพันแม่ค้าน้อยขายบัก บัก
เอ้า
บักกล้วย
สิขายหรือสิอาย
เอียงอ่ะ
ถ้าขายก็มาใส่ถุง
เอียงถือหน้าผากอ่ะเป็นแผลบ่
ถ้าอายกับมุนอยู่หันละ
<laughs> ไล่โอ้สักลายพร้อม
อายสิอายหรือสิขาย ใส่ถุง
สวัสดีครับสวัสดีช่วงแรงครับทุกคนมองเก้ามองเดิมครับมายามใดก็แว ตลาดคำขี้ไก่เนาะเป็นตลาดชุมชนตลาดน้อยๆมองเก้าครับผมเมื่อนี้ผมกับลุงแม็กขามาตั้งอ่านครพนมเนาะขี่ไหลลงมา เมื่อนี้จุดหมายปลายทางก็คือเซโนครับแต่ว่ามาแวะนี่ซะก่อนตลาดคำขี้ไก่เนาะมาแวะเบิ่งว่ามันจะมีอิหยังแปลกใหม่แหน่สำหรับมื้อนี้ ที่หลักๆตัวนี้ก็เป็นอ่าไก่เนาะสมชื่อบ้านเพิ่นตลาดคำขี้ไก่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งว่าจะมีของแปลกบ่ อันนี้ปลาดุกคอกบ ของธรรมศาสตร์ บักกอก เอียงนี่เอียน อู้เอียนใหญ่
เรียนไง
คือใหญ่แต่
ต้มเป็ด
โอ้
เอาบ่
จับปากปวดอุ
ทอสองนิ้วโอ้ย
้ยทำแขนเลย
ทอสองนิ้ว
หน้าเอาบ่
กับปูหน้า
ของแปลกว่ามีบ่ของแปลก
กับปูหน้ากบหน้าแล้ววะ
ขายหอยขี้ควายนี่โอ้แม่นกระปู
เฮ้ยอันนี้ แม่นพักที่เขาซื้ออยู่บ่นี่
กระลำผม
โอ้นึกว่าพักเลี้ยงกระแตกระแตนะ
แน่เรียบร้อย
ไข่มดแดง
อุ้ย ว่า
มันก็ยังบ่ตรงปานใดนะไข่มดแดง กำลังเอามา
เอาพวกเก่าตัวนี้
<laughs> บรรยากาศเยอะมากนะครับผมตลาดคำขี้ไก่ ของบ่หลายปานใดของแปลกบ่มี โอ้ไก่งวงไง
ของแปลกนะครับคือเก่าอยากเป็ดอยากไก่อยากไก่ง่วง
ไก่งวงไงเป็ด นี่นี่ครับมีครบ
ที่เดิมที่เดิม
หมองเก่าหมองเดิมเลยตลาดคำขี้ไก่นะครับเนาะ ไปครับทุกคนเดินทางต่อสำหรับมื้อนี้จุดหมายปลายทางคือเซโนครับผมอยู่ประมาณแปดสิบสามกิโลครับผม
เอา
เอาขนมขนม
มามามาแล้วนี่
มาเอา
เอาเลยเอาเลยย่างไปเอาเลย
เอา
ย่างไปเอาเลย มีบัตรจ่ายมา
ผู้ละอัน กับน้องข้างหลัง
อากาศกันหนาวเลยครับ
อากาศเย็นแห้ง
แต่ว่าเล็กหน่อยเขาเจ้าว่าค่อยหนาวเดี๋ยวเขาเจ้าปรับสภาพได้
จะคนเบาอิหยังดอก
เล็กหน่อย บ่ค่อยหนาว
คงฟังเขาหมดเรื่อง
ตากแดด
เอาโอ้ขี้มูกขี้มูกเต็มหลังเลย
เติมกินกูอยู่
เอา
เอาแม่เด็กไง
เอาหน่อยๆนี่
มาเอานักเรียน มา เอาขนม
เอาได้ได้ไหม
ไกลว่ะ
ได้แล้วบ่
เอาเถอะเอาเถอะไปเถอะว่า เดี๋ยวสินั่นจะ
ได้แล้วบ่
เตะ
ได้แล้วบ่บ่เอาวะน่ะ
เอาเอาบ้า
เอาแม่ เอานี่ เปิดล่ะ ฮะ เนี่ย ขนม
ใจละ
เมื่อนี้เพิ่นบ่ขายของครับมื้อนี้เดี๋ยวที่อยากเพิ่นขายของอยู่หั่น เออ เอา
โดนดอกเนี่ย
เอาแม่
กูกันเอามาจากไกล
ขนม
เจ้าปั่นกันเด้อ แล้วเบอร์ใครมียัง
อันนี้ เอาพ่อ ได้เพิ่นแล้วบ่ ได้แล้วบ่นะ มาเอานี่ นี่ แม่ได้แล้วบ่ ได้เพิ่นละอ่ะ อันหนึ่ง
ขอบใจเด้อ
ครับ
ช่วยช่วยปั่นเด้อปั่น
กล้วยก็มีจักเป็นหยังตัวหยังสิ
มันเข้า
ซื้อมาแต่ตลาดมาเช้า
เอาไม่เท่า
นี่หยังหมู่นี่อะ ผักหยังมันกินได้บ่ได้กิน
นี่แหละบุกิน
หมูกินบ่
เออบุกินตัวนี้
หมูกินบ่เอาตัวนี้ซั่น
โอ้ย
ขาดจะ
พักพักมาเอาพักปั่นปั่น
ไม่อะไรผมขาดแอบข้างใน
ได้มันเข้า
ข้างในก็จะ
เอาให้เล่ารถบ้าน
อ่ะ
เอาพักให้เล่าหน่อย
ขอบใจเด้อ เป็นอะไร
ใจครับทุกคนเดินทางต่อครับผม ออกจากตลาดคำพีไกลมาประมาณสามสิบกิโลครับทุกคน
ขายยังเจ้า
มาต่อที่ตลาดนาม่วงเนาะเมืองไชยบุรี
สั้นเข่าอยู่
บรรยากาศตลาดแรงๆครับตอนนี้ประมาณอ่า
ขายอยู่ว่ะ
สี่โมงสี่โมงแรงเนาะ ก็เลยพากันแวะซะก่อนเพิ่นว่ามันสิค่ำก่อน
เดี๋ยวพายางลงตลาด
แวะมาคราวเดียวก็ได้กระปู
เป็นตลาดนัด
บักพริก บักกอกล่ะ
มัน
ตลาดไซบุรี
หน้าม่วงหน่อย
บรรยากาศตลาดเพิ่นเป็นตลาดของขางใหญ่ครับ มีสามซอย ผักนางอ่างหญ้า
วายวาย
บักกล้วย
แม่ค่ะบ่ได้นั่งอยู่
ปลาแห้ง
นักธุรกิจก็มี
<laughs> นักธุรกิจ
ได้หยังได้หยัง ได้หยังสิ
ได้กระปู
ได้กระปูบ้าได้ว่ากอกใส่กระตาแล้วเขาอีก
กระปู บักกอก
เออให้เรา ค้าเราแต่งโตคือสาวฮ่องกง เอาประกอบไปกิน
นี่นะครับเด้อ กับบักกอก
เข้ากับสุด ตลาดเง่า
คนหลายหลายครับ
ของขายหลายนะครับ
ตลาดบรรณม่วงคุณนะ
ผู้ใดผู้สนับสนุนเต็มตรง
เนี่ยไปสุดลูกหูลูกตาทั้งคน
ยางคักเลย
ทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้า
เต็มพ่วง
เต็มซอยเลยโอ้ผักมันเห็ดงามเลยครับนี่
ว่าเราเห็นเป็นหัวเป็นหัว
หอยพวงอย่างดี
นะ
ผักนางอ่างหญ้าต่างๆกับบักตอกบักแตง
แนวครับ
เออกระต่าย
โอ้ยนี่ครับ กับปลา
กระต่าย กระต่ายกับหนู
มาถ่ายออกกับ นี่เบิด
ไล่กับบ่ไหล
หมูเหนือกัน
เดี๋ยวพายามบรรยากาศเลยครับสำหรับตลาดแรงๆแนวนี้เนาะ แม่ค้าหลายหลาย
ไอ้ขวาง
หัวเนี่ยเลย
ขัวไปขัวไปขุดเอา
ขัวไปคุด
สุกสุกแล้วบ่แม่
อันนี้ของเจ้าอ่ะ
มันสุกแล้วบ่นี่
ของเจ้าไม่ยัง
สุกแล้วบ่
เราบนจุก
มันต้องสุก ตัวไหนนี่แม่
เอา
เอาคนละคนละสิบพันมา
สามพัน ตัวนี้สามพัน
แถวหนึ่งแถวสองของเจ้าเท่าไหร่
สามพัน
เออบติดนี่ดอก
<laughs> มาของเจ้า
ติดใจไม่ค่าอย่างเดียวนี่บติด
พัก
เอาแม่ กำลังใจ
กองละสิบพัน ของแม่เรากองละสามพัน
ธุรกิจการบินหน่อย การบินกิซอน
ที่ซ่อน
แม่ใหญ่เนียม
<laughs> เฮ้ยนี่ครับ
มันยังเว้นอยู่ไปสวมอีก
ยังนี่แม่
เอ้ยของว่า
นอหวายบ่
น้อย
นออ้อยโอ้
น้อยแบบ
เขาหลายเท่าไหร่
ก็ไม่คิด
ทิพ
กองละสิบเนาะมาใส่มือ
ลุงเบิดเงินเลยแล้วนี่ยังมัน
กล้วยก็แม่นบ่
เปิดกับแมนบัตรของเจ้าเท่าไหร่
เอากล้วยก่อน
พอวะเนาะ ทิพมีเด้อกันบ่พอ
ใบลายที่บ้านนี้
นัก
นักเอาเลยลูก
นัก เท่าไหร่ล่ะ
เอาก็พอ
เป็นเท่าไหร่
หลายๆอย่างเติบครับตลาดน้ำม่วง
พอแล้ววะ
แต่มียังตัวยัง
ของแม่ดิ
แม่ค้าน้อยขายบัก บัก
เอ้า
บักกล้วย
สิขายหรือสิอาย
เอียงอ่ะ
ถ้าขายก็มาใส่ถุง
เอียงถือหน้าผากอ่ะเป็นแผลบ่
ถ้าอายกับมุนอยู่หันละ
<laughs> ลายโอ้สักลายพร้อม
อายสิอายหรือสิขาย ใส่ถุงมา
สักลายเส้นหน้าผากไหม
ใส่ถุง
<laughs> ว่ามันกี่บาท
บีเท่าไหร่
โอ้วีละห้าพันครับ
นะลูกใส่เข้าไป สองบี
ถึกๆเลย มาสองหวี
ยายน้องกันเบิดบ่นี่สามเนี่ย
แม่นแหละหน้าคล้ายๆกัน
นายค่ายกัน มาลูกมา สื่อสวย
หวีละห้าพันลองซ่อนก็ได้เห็นไหม มาเลยบ่ต้องใส่ก็ได้เอาใส่มาเลย
มันบ่สุกสบาย
หวีละห้าพัน
มันเฮิม
หวีบักใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวจะพายามไปเรื่อยๆเนาะสำหรับตลาด ปุ่นยังอีกไกลอีกเลิกเติบ
บ่ได้มาแล้วกันบ่เนี่ยน้อง
อาหารสมุนไพรก็มีครับ จะเป็นยังตัวยังนี่ สมุนไพร เนื้องัวเนื้อหมู ข้างในแห่งคนแห่งหลายข้างใน บรรยากาศแออัดครับผม
ตลาด ยามมื้อแลงตลาดนัดวันศุกร์
ถุงสิบห้าพันสองหัวบักใหญ่ครับ
ตลาดน้ำม่วงหน่อย
กะหล่ำ
ไม่ค่ะ
อืมเอฟ
ฮะ
ซี ว่าลุงแม็ก เฮ้ย
บ้านตั๊กแตนนี่แล้วนะบ้าน
เป็นยังไงนี่ ฮะ
ตั๊กแตนนี่แล้วนะ
ตักแตน
ตั๊กแตนบ่สุกกินแล้วปีกข้าข้ออยู่นี่ บ่
ตักแตน
ตั๊กแตนหน่อยไปค่าค่ากดไลค์
<laughs> ค่าคนไรครับให้ตักแตนไปถุงหนึ่ง
เจ้า
ผมว่าน้องๆสิขายเสื้อผ้าทุกคน หลายหลายหาดเสื้อผ้าเพิ่น ไปครับทุกคนเดินทางต่อ สำหรับมื้อนี้เนาะ ฮอดไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนตลาดเซโนครับผม
คนสาวงามๆผ่อนหลายนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงแลงแล้ว
เลยครับ
มาแวะตลาดจักหน่อยครับผม
งามๆพร้อม อยู่เซโนมีเลยครับ
ยังอะเฮ็ด
แป้งได้จะบ่ซื้อซอยเฮาบ่
ห่าน
แต่งเขามี
ผู้สาวตลาดเซโน
ของเจ้ามันต่างกันไหนกับของเฮา
กับสุดอัน สุดแกง
เขาเหรอ
สุดแกงน้ำใหม่เพิ่น
ของเรา
มีเฮ็ดมีบักอือเนาะ
น้องลิงคนงาม
กับผัก ผักเอียงนี่เนี่ย
ก็ได้แง่งเล่านี่แหละในทางงามตลาดเซโนก็ได้
ผักสะแงะ
ปืนเขาก็ไปเอาผัวบนล่ะ โสดอยู่บ่
<laughs> แล้วครับทุกคนได้สิพายามบรรยากาศ
โสดอยู่อ่ะ
แรงๆเนาะสำหรับตลาดเซโนครับผม
โสดเด้อ
เป็นเฮ็ดดีเลยทุกคน เครื่องแกงหน่อไม้เนี่ย
คือหางเครื่องซอยแล้ว
สามพันมาแม่
หมอลำโมโหใส่เลยหางเครื่องไปซะก่อน
สิบพันโอ้ สิบพัน
แม่น้องก้อย
ถือเลย
ใจเด้อแม่น้องก้อยเลย
ถือเลยครับทุกคนมีเห็ดหูหนูมี
เบิ่งแม่แล้วไปก่อนเด้อ ได้ใจแม่ก็ได้ใจลูกคนตัว
บักอือเนาะคือยังหาหันล่ะ
คุยเอานี่
บ่แพงครับมาเบิ่งได้ตลาดเซโน
จ้า
มีหลายซอยพร้อมสำหรับตลาดเซโนเพิ่น
นี่ก็ไม่ค่ะ
หลายซอกหลายซอย พุ่นนำพุ่นก็แม่น
เออเขาก็เบิ่งเป็ดเมื่อกี้นี่
แรงมากกับอากาศเย็นในจักหน่อยครับทุกคนตลาดเซโน
แม่กับหมูคือ
เย็นๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
มาสู่วิกีให้หน่อยมา
นี่ฮอดน้อง
ระวังงัวกับหมูได้เสียบ
ลักกี้ เพิ่นขายซีนคือเก่าครับที่หม้องเก่าครับ ซีนแห้ง
ตัวไหนเข้มมวยบ่หลาย
ซีนแดดเดียว พุ่นเอาไว้จุก็มีทั้งพุ่น
เออหา ใจน้องลักกี้เลย
ร้านน้องเพิ่นเนาะ
คนงาม
หม้องเก่าหม้องเดิมครับผม
ก็ได้แง่งพวกเก่าล่ะโตร่มหนาวหนาแข็งบ่เลย หนาวว่าช่วงนี้
ซีนแห้ง พวงละสิบพันเก้าพันไปเนาะ
บ่ได้แต่งเติมบ่น้องเรางามแบบธรรมชาติ
นะครับย่างกันเบิ่งข้างในจักหน่อย
แต่งหน้าอยู่
บรรยากาศยามแลงครับผม เขาเลิกงานพอดีลูกค้าหลายหลาย
สาวขายหมูอายุ
เพิ่นขายหมูอยู่นี่ ร้านผู้สาว
นี่บ่าวล่ะเรา
โลละเก้าสิบพันครับ
โอ้ยังบ่มี
มา
กำลังใจอ้าว กินบ่กินก็ซื้อเลขออกตัวใด
โลหนึ่ง เนื้อหมู จักจะเป็นหยังกินบุล่ะ บรรยากาศข้างนอกครับทุกคนเพิ่นว่ามีบุญเพิ่นว่ามื้อนี้บุญกองทัพเพิ่นว่าพูดเขาขายของสนั่นเพิ่นเปิดนะผลเพลงตึมๆเนาะ ข้างใน ย่างเข้าไปอีกข้างในฟังของผลเนาะ
สีขาว
อันนี้บ่ฮู้ว่าทางออกหรือทางเข้าครับ ขายข้าวโพดอยู่นี่
ถ้ามีงานเนี่ยข้างหลังทูนไกลๆเว้ย
งานบุญที่สอง
ฮะบุญสิบสอง
เป็นจำนวน
บุญอันนั้นแหละ
บงทับบงคือสิบสอง
เออแม่เอาข้าวเหนียวเรือ เอาข้าวเหนียวเนาะซิก
ขาว
ข้าวเหนียว
ชีส
ถุงสิบ
เรือ
เอาเลย
<laughs> มาเลย ถุงจิบพันสามฝาก
ตัวไปขายงานบุญ
ประมาณสิบหกบาท
สวัสดีจ้า
สำหรับตลาดแรงเซโนก็สิประมาณนี้ครับทุกคนเดินทางมาประมาณ ห้าหกร้อยโล ไกลเติบ จนมาฮอดนี่ จนค่ำพอดีมาถ่ายจักหน่อยเนาะ มื้อนี้แวะเก็บบรรยากาศข้างทางเบิ่งน้อยหนึงครับผม เดี๋ยวเจ้าของไว้รถนี่หลายๆเติบ เต็มไม้เต็มมือเก่าครับมาเที่ยวได้ก็ได้ โอ้ยงัว ข้างหลังรถก็สิมีถุงผ้าครับทุกคนมีถุงผ้าอยู่ประมาณอ่า สามถุงสี่ถุงนี่แหละ เสร็จกันยาวส่งกันยาวเนาะ นี่ หลังจากนี้ก็สิไปหาที่พักครับ มันค่ำพอดีอากาศเย็นครับค่อนข้างที่เย็นเลย สำหรับเซโน เมื่อเช้านี้ฮ้อนฮ้อนแรงมาแล้วลมบ่อยๆ หนาวคัก ไปครับทุกคนหลังจากนี้ก็สิไปหาที่พักแล้วจะได้กับฝากติดตามนำ สวัสดีครับ